การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมนะในเรื่องบทบาทหน้าที่การงานของดวงชะตานะครับ มีจุดเด่นเข้ามานะ ใครก็ตามนะครับที่เคยเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ ไปสมัครงานทิ้งเอาไว้นะเดือนนี้ยังมีโอกาสนะครับที่ได้รับเลือกนะได้รับเรียกนะครับ เข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปสอบนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเด่นๆนะครับ มาจากงานที่เคยสมัครเอาไว้แล้วนะครับ จะเรียกกลับมานะครับทำให้ว่าพอเราไปสัมภาษณ์ไปพิสูจน์ตัวตนนะสามารถเริ่มต้นงานใหม่ได้เลยนะครับ โอกาสดีๆนั้นมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับสำหรับคนที่ ทำงานประจำอยู่ แล้วไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะครับ ผลงานเก่าๆเนี่ยแหละนะของดวงชะตาเราเนี่ยนะครับ ผลงานต่างๆที่เราเคยทำเอาไว้แล้วเนี่ยจะย้อนกลับมานะส่งผลนะหนุนนำให้ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้นนะครับ ก็คือว่าภาระหน้าที่นะจะเพิ่มมากขึ้น จะได้ตำแหน่งนะครับใหญ่มากขึ้นนะครับ พอมีภาระแล้วนะครับตำแหน่งก็มาด้วยนะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ เพิ่มเติมมามากยิ่งขึ้นนะครับ พฤษภาคมนี้จะมีจุดเด่นนะครับ บางทีได้เลื่อนขั้นนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ รวมถึงว่ารับผิดชอบนะครับ หน้าที่ที่มันหนักขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ในเรื่องของเนื้องานเนี่ยจึงมองว่า จะหนักกว่า หลายๆช่วงนะครับ เพราะจะมีเรื่องใหม่เข้ามาด้วยไง เรื่องเก่าก็ต้องทำนะครับ จะเป็นโอกาสเหนื่อยๆนะโอกาสเหนื่อยๆก็คือถือว่าดีนะเปิดทางเปิดตัวนะครับ ให้แสดงพิสูจน์ความสามารถของตัวตนว่าเมื่อมีงานมาหลายๆด้านแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถรับมือได้หรือไม่นะครับ ซึ่งจากมุมดาวองศาดาวแล้วนะครับ มองว่ารับมือได้สบายเลยนะครับ เรียกว่างานมาเยอะๆเนี่ยนะชอบเลยนะ เป็นตัวส่งเสริมตัวผลักดันให้กับเรือนชะตานั่นเองนะครับ ทีนี้พอทำงานไปปุ๊บ ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะครับดวงชะตาหรือไม่นะก็จะเป็นคำถามตามกลับเข้ามานะครับ ในเดือนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะพิสูจน์ฝีมือนะครับ บางทีผู้ใหญ่เนี่ยสนับสนุนใจสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะทดลองนะจะทดสอบฝีมือหน่อยว่าศักยภาพเราดีพร้อมนะเราดีพอหรือไม่นะครับ พอผ่านจุดนี้ไปนะพอผ่านจุดนี้ไปในเดือนนี้นะ ก็จะเหมือนเปิดเผยตัวแล้วว่าโอเคแหละเราสนับสนุนคุณอยู่นะเราเห็นฝีมือผลงานของคุณแล้วเราชอบอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะยังเมตตาเรือนชะตาของตัวเราอยู่นะแต่บางทีแอบ เพิ่มหน้าที่เพิ่มงานมาให้เราเท่านั้นเองนะครับอันนี้ถือว่าสบายๆไปนะถือว่าหัวหน้างานดีนะถือว่าหัวหน้างานดี บริวารเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวเราเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกในเรื่องว่างานงอกงานเพิ่มใช่ไหม เพราะเราสามารถจัดการได้ แต่ทางด้านของบริวารเนี่ยนะครับบางทีพอเจอภาวะงานหนักๆภาวะงานงอกขึ้นมาหลายๆด้านนะครับที่จะต้องร่วมทำกับเราที่จะต้องร่วมลุยไปกับเราเนี่ยนะครับ จะมีแนวโน้มของการท้อแท้นะหมดกำลังใจอ่อนใจไปบ้างนะครับอยากจะกลับบ้านและอะไรนะทำงานอยู่อยากจะกลับบ้านทำงานอยู่ไม่ค่อยมีไฟนะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะนะครับ เราจะต้องเข้าไปลุยอะนะเข้าไปลุยเข้าไปเติมพลังงานเข้าไปชี้ให้เขาเห็นเป้าในอนาคตนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็จะกลับมามีไฟโดดเด่นนะครับมาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะมองว่ากำลังใจอ่อนไปหน่อยนะครับเราต้องไปคอยกระตุ้นนิดหนึ่งนะแล้วเขาก็จะกลับมาแสดงศักยภาพหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าด้วย เขาเรียกว่าด้วยผลทางบ้านเขา หรือว่ามันจะมีเหตุให้มันมีความวุ่นวายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ คือปัญหาส่วนตัวนะปัญหาส่วนตัวนะครับกับที่บ้านกับครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับจึงมาสะดุดได้นะถ้าเราช่วยเติมกำลังใจให้เขาหน่อยช่วยงานเขาบ้างนะฮะมันก็จะเป็นการซื้อใจนะครับทำให้เขากลับมารักเรานะครับแล้วก็มาทำงานกับเราได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การเงินการทองนะครับของดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะในเดือนนี้นะครับก็ถือว่า ยังหาเงินนะครับยังหาเงินได้ดีอยู่นะครับอันนี้เป็นสอดคล้องกันนะครับการเงินการงานนี่สอดคล้องกันนะอย่างกลุ่มทำการค้านะจะไปเจอลูกค้าใหม่ก็ได้ยอดกลับมานะจะค้าขายจะทำกำไรอะไรจากสินค้าตัวใหม่นะก็ได้กำไรกลับเข้ามานะครับมาเรียกว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเลยนะดังนั้นเรื่องเงินเงินทองทองในเดือนนี้นะครับถือว่ามีจุดดีนะมีจุดเด่นนะครับจะมีโชคมีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับอาจจะลงทุนทำอะไรเนี่ยนะครับมีผู้แนะแนวนะมีไอเดียใหม่ๆนะครับสร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับการเงินจึงเป็นไปในทางบวกสอดคล้องกับหน้าที่การงานต่างๆนะครับถือว่าดีนะเดือนนี้ ทีนี้นะครับ มันจะมีตัวย้อนแย้งนิดหนึ่งนะในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะครับเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ย เขาเรียกว่า คู่ชีวิตนะคู่ครองของตัวเราหุ้นส่วนนะครับคนใกล้ชิดเนี่ย บางครั้งต้องการเดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็เลยต้องมา ให้เรานะหาเราให้เราคอยช่วยเขาบ้างอะไรครับถ้าเราไปช่วยนะฮะเราก็จะเหมือนแบบสะดุดนิดหน่อยนะสะดุดนิดหน่อยนะครับ คือถ้าลำพังตัวเราเองหาเองใช้เองเนี่ยนะครับเราสามารถควบคุมดูแลนะได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จัดการนะการเงินต่างๆของเราได้อย่างดีนะแต่ถ้าไม่มีตัวช่วยนะครับมีคนอื่นเดือดร้อนเข้ามา นั่นแหละนะครับจะเป็นปัญหานิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลนะจัดการให้ดีๆแล้วกันนะครับ ทางด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีเข้ามาปะปลายนะไม่ได้ถือว่าน่ากลัวนะครับบางทีคนรอบข้างอย่างที่บอกนะเจ็บป่วยต้องไปช่วยเหลือเขานะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของเคราะห์นะครับ บาดเจ็บเนี่ยนะเฉียวชนมีอุบัติเหตุเบาๆเนี่ยนะครับเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนะยังคงมีในส่วนนี้เข้ามาอยู่นะเป็นช่วงจังหวะ ที่ต้องระมัดระวังตัวนะครับซึ่งการระมัดระวังตัวเนี่ยเราก็จะระมัดระวังประมาณสักครึ่งเดือนแรกนะ แต่พอผ่านพ้นช่วงจังหวะของครึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆอย่างนะฮะมันก็จะพ้นไปนะมันก็จะพ้นเคราะห์ไปนะครับเพราะฉะนั้นระวังตัวแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นแหละนะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่า ดาวเราดีแล้วใช่ไหมดาวหลักๆเราดีแล้ว การเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ในเดือนนี้นะ ควรลุยแล้วหรือยังนะครับเป็นช่วงเก็บหาข้อมูลมากกว่านะถึงแม้ว่าดาวพระฤหัสเราจะเดินเด่นตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว นะแต่เวลาทำอะไรนะครับในช่วงปี 2566 นี้นะครับ มันยังคงมีดาวหลายๆดวงนะครับที่มีผลกระทบในแง่ลบนะให้กับทุกๆลัคนาราศีอยู่นะครับรวมถึงลัคนาราศีธนูด้วยนะครับแล้วจะทำอะไรหาข้อมูลก่อนนะเดี๋ยวช่วงจังหวะต่อไปเนี่ยนะครับดาวเด่นๆมันต้องเด่นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับเราค่อยลุยนะเราค่อยลุยได้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะอาจจะเป็นช่วงเก็บข้อมูลก่อนยังไม่ใช่ช่วงที่จะเริ่มต้นลุยอะไรที่ ต้องใช้เม็ดเงินเยอะๆหรือว่ามีความเสี่ยงเยอะๆนะครับ มาดูในส่วนของความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับถือว่านะคนโสดเนี่ยจะพบคู่นะเพราะมันจะมีดาวของความโรแมนติกนะกลับเข้ามานะครับความมีเสน่ห์นะกลับเข้ามาให้กับชาวราศีธนูนะครับ จะมีในเรื่องของความรักนะคนโสดจะพบคู่นะครับถ้ามีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ย คบกันมานานๆแล้วนะครับอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไป มากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นในส่วนของอารมณ์ความโรแมนติกนะจะมีมากเลยนะในส่วนของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยนะทายไปในแง่บวกตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่รวยขึ้นดีขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ